สำหรับการทำความสะอาดข้อมูลวิธีแรกนะคะ ที่ครูจะพานักเรียนทำก็คือ การจัดการกับค่าว่างในข้อมูล อย่างกรณีไฟล์นี้นะคะก็จะมีปริมาณข้อมูลอยู่ 213 รายการนะคะ เราจะหาว่าข้อมูลนี้เนี่ยมีค่าว่างอะไรบ้างหรือเปล่านะวิธีการให้นักเรียนลากเมาส์คลุมแบบนี้ ก็คือลากเมาส์คลุมข้อมูลนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนไปที่เมนูรูปแบบ จัดการรูปแบบตามเงื่อนไข จากนั้นจะมีไอตัวเมนูตัวนี้ปรากฏขึ้นมานะคะเราก็จะใช้เครื่องมือตัวนี้ในการค้นหาค่าว่างนะคะตัวนี้อันแรกคือใช้กับช่วงตรงนี้ก็คือ A1 ถึง F214 ซึ่งเป็นช่วงของข้อมูลที่เราลากคลุมนั่นเอง ทีนี้เราจะแก้ไขตรงนี้ค่ะเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขให้เลือกจากไม่ว่างเปล่าเป็นว่างเปล่าแล้วก็นักเรียนอาจจะกำหนดสีหรือกำหนดอะไรตามที่ต้องการ ในที่นี้ครูเติมสีนะคะ จะได้หาง่ายๆสะดุดตาก็คือสีค่า default ของมันก็คืออัตโนมัตินะคะ เสร็จแล้วเราก็เสร็จสิ้น ทีนี้เราก็กลับไปดูข้อมูลของเรา เราจะเห็นว่าตรงไหนก็ตามที่มีค่าว่างตัวนี้นะคะมีสีเขียวปรากฏขึ้นมา เราก็จัดการกับค่าว่างที่เราค้นพบนะคะอย่างเช่น บางกรณีอาจจะเป็นการลบออก แต่กรณีนี้นะคะ เราสามารถแก้ไขได้ก็คือใส่ประเภทนะคะ Apple ก็เป็นผลไม้ก็ใส่เข้าไป Banana นะคะ ผลไม้เหมือนกัน ก็แบบนี้นะคะ ทีนี้หลังจากที่เราจัดรูปแบบตามเงื่อนไขเสร็จแล้ว ถ้าหากว่านักเรียนปิดไปหรือว่าคลิกเสร็จสิ้นตรงนี้นะคะตัวเงื่อนไขมันก็จะอยู่ตรงนี้ไป แต่หากนักเรียนเมื่อจัดการข้อมูลเสร็จแล้วอยากเอาออกนะคะ นักเรียนเอาเมาส์มาบริเวณที่เป็นเงื่อนไข แล้วคลิกที่รูปถังขยะ จะมีข้อความปรากฏว่านำกฎออก ตัวนี้นะคะ เงื่อนไขที่เราสร้างขึ้นก็จะถูกดึงออกจากข้อมูลของเรา